สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป สาม ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะวิชาภาษาไทย เราจะมาทำนวัตกรรม ห้า วัน ห้า ขั้นเพื่อพัฒนาการอ่านและการเขียนของนักเรียนกันนะคะ อุปกรณ์ที่เราใช้ในการเรียนวันนี้นะคะ ให้นักเรียนเตรียมสมุดเล่มใหญ่ขึ้นมานะคะ พร้อมแล้วเราไปเริ่มทำขั้นตอนที่หนึ่งเลยค่ะ ขั้นที่หนึ่งนะคะ เราจะทำในวันจันทร์ กิจกรรมอ่านและเขียนเพียรพยายามนะคะ ขั้นที่สอง ทำในวันอังคารนะคะ เข้าใจง่ายลายมือเจ๋ง ขั้นที่สาม ทำในวันพุธนะคะ สร้างสรรค์จินตนาการ ขั้นที่สี่ ทำในวันพฤหัสบดี ผสมผสานอ่านเขียนรูป ขั้นที่ห้านะคะ ทำในวันศุกร์ บอกกล่าวเล่าเรื่อง วันจันทร์ขั้นที่หนึ่งนะคะ อ่านและเขียนเพียรพยายาม ให้นักเรียนอ่านคำตามคุณครูนะคะ วันนี้คุณครูมีคำที่กำหนดให้มาทั้งหมดสี่คำนะคะ มีคำว่า ตะกร้า ตลาด ธนบัตร ท้ายซอย เมื่อนักเรียนอ่านครบแล้วนะคะ ให้นักเรียนนำคำทั้งสี่คำที่ครูกำหนดให้นะคะ มาเขียนคำอ่านให้ถูกต้องนะคะ เช่นคำว่า ตะกร้า อ่านว่า ตะกร้า ตลาด อ่านว่า ตลาด ธนบัตร อ่านว่า ธนบัตร ท้ายซอย อ่านว่า ท้ายซอย เมื่อทำเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนขีดเส้นปิดให้เรียบร้อยนะคะ วันอังคารนะคะ ขั้นที่สอง เข้าใจง่ายลายมือเจ๋ง ให้นักเรียนนำคำที่ครูกำหนดให้ทั้งหมดสี่คำนะคะ มาคัดหนึ่งคำ ห้าครั้งนะคะ เช่นคำว่า ตะกร้า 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 ให้นักเรียนคัดทั้งหมดห้าครั้งนะคะ เสร็จแล้วเราไปทำวันอังคารขั้นที่ สองจุดหนึ่ง เลยค่ะ สองจุดหนึ่ง นะคะ แต่งประโยคให้นักเรียนนำคำทั้งหมดสี่คำมาแต่งเป็นประโยคให้ถูกต้องนะคะ เช่นคำว่าตะกร้า แต่งเป็นประโยคนะคะ แม่ใช้ตะกร้าแทนการใช้ถุงพลาสติกนะคะ ขั้นที่สามนะคะ วันพุธให้นักเรียนนำคำที่ครูกำหนดให้นะคะ มาแต่งเป็นเนื้อเรื่องตามจินตนาการของนักเรียนค่ะ วันพฤหัสบดีนะคะ ขั้นที่สี่ ผสมผสานอ่านเขียนรูป ให้นักเรียนวาดรูปให้สอดคล้องกับเนื้อเรื่องที่เราแต่งนะคะ พร้อมกับระบายสีให้สวยงามค่ะ ขั้นสุดท้ายค่ะ วันศุกร์ขั้นที่ห้า บอกกล่าวเล่าเรื่องนะคะ เอ่อ เมื่อนักเรียนแต่งเรื่องเรียบร้อยนะคะ วาดภาพระบายสีเรียบร้อยแล้ว ให้นักเรียนนะคะ เอ่อ นำเรื่อง ที่เราแต่งนะคะ เล่าให้คุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองเรานะคะฟัง ถ้านักเรียนมีเวลาก็อัดเป็นคลิปก็ได้ค่ะ สั้นๆนะคะ ส่งมาให้คุณครูได้ดูนะคะ เพื่อคุณครูก็จะได้ดูความก้าวหน้านะคะ ในการอ่านและเขียนของนักเรียนนะคะ ถ้านักเรียนตั้งใจทำแบบนี้นะคะ เราก็จะได้ ฝึกการอ่านและการเขียนนะคะ เราก็จะได้อ่านคล่องและเขียนคล่องด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องจบแต่เพียงเท่านี้จ้า สวัสดีค่ะ